ช้างชนิดนี้มาอยู่นี้ได้ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ก็อาการคล้ายกับว่าไม่มีแรงขาไม่มีแรง แล้วก็ คือเชื้อโรคตัวนี้นะฮะ Clostridium perfringens เนี่ยมันทำลายประสาทในการควบคุมตัวเองช้างทำให้คุมตัวเองไม่อยู่ จะล้มตลอดเราต้องมาโยงไว้ประมาณ2 เดือนกว่า หลังจากค่อยชั่วเราก็ปลดโซ่ออกปลดไอ้ที่โยงไว้นะแต่เมื่อวานนี้ช้างล้มลง พยายามที่จะให้ช้างลุกขึ้น แต่ว่า ช้างไม่สามารถพยุงตัวเองได้ เลยตัดสินใจว่า ไม่รอดแน่เลยทำเมตตาฆาต คือช้างที่มาเสียชีวิตหรือมาตายที่นี่ก็ประมาณสัก3 อาทิตย์เชือกแล้วนะครับในโรคนี้ ก็ขอเตือนเรื่องปางต่างๆเรื่องความสะอาด อาหารที่ช้างมัดที่มัดอยู่อาหารให้กินให้สะอาดหน่อยเก็บความสะอาดมูลช้างหรือเศษอาหารอะไรที่ ดูแลความสะอาดจานอาหาร ก็คิดว่าน่าจะติดมาจากดินที่ปนเปื้อนไปใน หญ้าที่ช้างกิน